สวัสดีนะคะท่านผู้ชมคะพบกับช่องละออง channel นะคะ ในคืนวันพระที่ 5 นะคะ แรม 8 ค่ำเดือน 3 นะคะท่านผู้ชม วันนี้ก็จะมาตามตัวเลขพญาบึ้งที่สวนยางกับน้องปิงนะคะ เพราะว่างวดที่ผ่านมาพญาบึ้งตัวนี้ก็ให้ถูกเลขหน้า 3 ตัวนะคะ 248 นะคะท่านผู้ชมก็ถือว่าตัวเลขเข้านะคะ งวดนี้เอสก็เลยจะมาตามต่อให้นะคะ ค่ะก่อนอื่นก็ขอฝากช่องละออง channel ไว้กับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานด้วยนะคะ ก็เพิ่งมาถึงสวนยางนะคะ ท่านผู้ชมคะ วันนี้ก็จะให้คุณยายน้องปิงเป็นคนขอนะคะ แล้วก็ให้น้องปิงเป็นคนหย่อนตัวเลขเหมือนเช่นเคยนะคะ
แม่จำกัดกิเจริญนะปรับไปตรองตรองเด้อใบตัวตายายเอ้ย ตานากระเดตาหนึ่งบ่หนึ่งเอตาจะสรกตา
ណា ត្រូវយក ចេញ មកនោះ តាយាយ យកតួໄວតួយកមក
ตาเจ้าที่เจ้าทางเกินเนี่ยคนเคยคนเจ้าละเนี่ยโอ้ยนำ เจ้ามากรีดยางนะลำบากนะพ่อย ตั้งมวยตั้งปีระยุ่ม เจ้าที่เจ้าทางก็น่าแต่คนเคยเห็นเนาะ ว่า ลำบากขนาดนั้นเนี่ยเจ้า อาลูกก็เกิดเอก็เกิดไอ้บัดลูกบัดเอฟังเด้อตายาย แน่นอนคง
จ้ะปักเลยค่ะ เนี่ยนะคะท่านผู้ชมคะก็
คนเจ้ามาสมตึงมัดตึกการ แน่เจ้าที่เจ้าทางก็อ้อยตรองตรองใบตู้เลยเด้อ นั่นแหละคนเจ้าละในมือเจ้ายุ่มเรายุบเอง
เนี่ยนะคะท่านผู้ชมคะเมื่อกี้ยายของน้องปิงก็จุดธูปอธิษฐานขอโชคขอลาภกับ พญาบึ้งกันนะคะ ท่านผู้ชมคะหลังจากนั้นก็จะให้น้องปิงเป็นคนหย่อนตัวเลขนะคะเอาน้องปิงมาทางนี้ค่ะน้องปิงเด้อ
ปิงวางโทรศัพท์เลย
น้องปิงมาทางนี้
วางโทรศัพท์ไปก่อนนะเร็ว
น้องปิงหยิบตัวเลขมาใส่รูเร็ว
อ่ะปิงสาธุก่อนสาธุก่อน
อ่ะเอาไหว้ก่อนสาธุก่อนนะขอโชคขอลาภกับพญาบึ้งเนาะ
สาธุ เออ เอาพี่ปิงไปไกลๆเลย
เนาะน้องปิงเนาะ
นั่งดีๆลูก
ก็จะให้น้องปิงเป็นคนหย่อนตัวเลข เหมือนเช่นเคยนะคะ
ตาย
ท่านผู้ชมค่ะ เพราะว่าน้องปิงก็เป็นผู้โชคดีมา2 งวดติดแล้วนะคะ วันนี้เอสก็จะเขียน0
ตาตรง
ถึง 9เหมือนเดิมนะคะ ก็ใส่ชุดเดียวค่ะ ท่านผู้ชมถ้าใส่หลายชุดก็
ไปปิดรูเลย
เขาจะขนมาเยอะมากๆนะคะ ก็เลยปกติเอสก็จะใส่ชุดเดียวนะคะ
เจ้าที่เจ้าทางได้แตรได้คุ้มครองคนเจ้าเกินแน่
อ๋อหมดแล้วเนาะน้องปิง เนี่ยนะคะตัวเลขก็ลงไปในปากรูหมดแล้วนะคะ
โอ้ยคนเจ้าตรังตรัง
ท่านผู้ชมคะ เดี๋ยวเราค่อยมาลุ้นตัวเลขพร้อมกันนะคะว่า นี่นะคะท่านผู้ชมคะพญาบึ้งก็เริ่ม ขยับตัวขึ้นมาแล้วนะคะท่านผู้ชมคะให้ท่านผู้ชมทางบ้านช่วยสังเกตดูดีๆนะคะ เดี๋ยวสักพักหนึ่งพญาบึ้งก็จะนำตัวเลขมาฝากกับ FC ทุกท่านนะคะ แอดก็เห็น ตัวพญาบึ้งแวบๆเมื่อกี้นะคะ เริ่มขึ้นมาแล้วค่ะท่านผู้ชม รอลุ้นตัวเลขพร้อมกันนะคะ ขึ้นมาเลยเจ้าค่ะตาพญาบึ้งเจ้าค่ะวันนี้ลูกหลานมาขอโชคขอลาภไปฝาก FC เจ้าค่ะ ขอ3ตัวตรงๆนะเจ้าค่ะ ก็เริ่มเห็นตัวพญาบึ้งแล้วนะคะท่านผู้ชมตัวดำๆนะคะ
กันตรีเจียวเจียว
นี่นะคะท่านผู้ชมคะพญาบึ้งก็เริ่มยื่นขาออกมาจากปากรูแล้วนะคะ
นางดอกสมุนเยตุมเจีย
ให้ท่านผู้ชมช่วยสังเกตดูดีๆนะคะ
เจียวบานเอเจียวบานพรำเรื่อยเจ้าก็ฮอดเรียตะบุญ
เดี๋ยวสักพักหนึ่งพญาบึ้งก็จะออกมาให้เห็นทั้งตัวนะคะพร้อมตัวเลขนะคะ
เจียว เอ้ยจริงเลยก็ฉันใหญ่ก็ไปฉันใหญ่
รอลุ้นตัวเลขพร้อมกันนะคะท่านผู้ชม ว่าคืนนี้พญาบึ้งจะให้ตัวไหนกันนะคะ เดี๋ยวอีก พักหนึ่งก็จะออกมาแล้วค่ะท่านผู้ชม
เลยเรื่อง
เริ่มออกมาให้เห็นทั้งตัวแล้วนะคะ พร้อมตัวเลขนะคะท่านผู้ชม
เรื่องตัวอย่างบ้านน้องแต่ตัว
นี่นะคะพญาบึ้งตัวเป็นๆนะคะท่านผู้ชม
ยังก็เยอะ
คาบตัวเลขให้เห็นจะๆนะคะ
แต่คนที่มือที่สามฟ้องเนาะ คือคนมือที่สาม
พญาบึ้งตัวนี้ก็งวดที่ผ่านมาก็ ให้เข้าเลขหน้า3ตัวนะคะ248นะคะท่านผู้ชมแอดก็เลยอยากจะมาตามต่อให้นะคะ
ดับเรือเตียบันย
ก็ถือว่า
ก็ประมาณ
ให้ตัวเลขเข้านะคะท่านผู้ชมแต่ว่าเราซื้อไม่ถูกนะคะเพราะว่าจะเข้าเลขหน้าค่ะท่านผู้ชม งวดนี้แอดก็จะขอ3ตัวหลัง3ตัวบน3ตัวล่างนะคะ ก็งวดนี้น่าจะได้2ตัวนะคะท่านผู้ชมคะ ก็พญาบึ้ง คาบตัวเลขออกมาแล้วนะคะแล้วก็ ปล่อยตัวเลขทิ้งไว้แล้วนะคะแล้วก็ตัวพญาบึ้งก็เข้ารูคืนนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดดูตัวเลขพร้อมกันนะคะว่างวดนี้จะได้ตัวไหนกันนะคะ นี่นะคะท่านผู้ชมคะ พญาบึ้งก็ให้ตัวเลขขึ้นมาแล้วนะคะ ท่านผู้ชมคะ วันนี้พญาบึ้งก็ให้มาสองตัวนะคะ เดี๋ยวแอดจะเปิดให้กับ FC ทุกท่านได้รับชมพร้อมๆ กันนะคะ คุณยายของน้องปิงเปิดเลยค่ะ
สาธุ ตายายเราจ้า
เลข 1 จะเอามาไว้ปากรูเลยค่ะ จ้า เลข 1 ค่ะ
ตรอยนี่ เรียงตรอยนี่
จ้า ใบแรกก็เป็นเลข 1 นะคะ ท่านผู้ชม เปิดมาใบแรกก็เป็นเลข 1 นะคะ 13 ไว้ข้างนี้ค่ะคุณยาย จ้า จ้า นี่นะคะ ท่านผู้ชมคะ พญาบึ้งก็ให้ตัวเลขขึ้นมาแล้วนะคะ ท่านผู้ชมคะ สองตัวตรงนะคะ 1331 นะคะ เพราะว่าวันนี้แอดก็ได้อธิษฐานขอโชคขอลาภกับคุณยายด้วยนะคะ ก็ไม่อยากได้หลายตัวเนาะคุณยายเนาะ
จ้ะ
แอดก็เลยพูดออกไปว่าถ้าไม่
ไม่ให้สามตัว
ถ้าไม่ให้สามตัวก็ให้สองตัวก็ได้ เพราะว่าตัวเลขจะไม่เยอะนะคะ ทีนี้พญาบึ้งก็ให้มาจริงๆ ค่ะ ท่านผู้ชม สองตัวตรงนะคะ
ลูกตะเกเลย
1331 นะคะ ทีแรกที่เราเห็นเนาะคุณยาย
ใช่
เขาคาบออกมาเห็นสี่ใบเนาะ สี่ใบ ทีนี้แอดก็พูดบอกตายายนะคะ ท่านผู้ชม บอกว่าถ้ามาสี่ใบ ตัวเลขจะเยอะ ลูกหลานไม่มีเงินซื้อเนาะ เพราะว่า จ้ะ กลับไปกลับมาก็ตัวเลขจะเยอะนะคะ ท่านผู้ชมคะ พอสักพักพญาบึ้งก็เข้าไปในรูนะคะ ท่านผู้ชม แล้วก็ไปเลือกตัวเลขมาใหม่นะคะ ให้มาสองตัวนะคะ ก็แอดคิดว่าท่านน่าจะตั้งใจให้ตัวนี้นะคะ ก็อยากจะให้ท่านผู้ชมทางบ้านลองพิจารณาดูนะคะ สำหรับพญาบึ้งที่สวนยางน้องปิงนะคะ ท่านผู้ชม คืนนี้ก็ให้สองตัวตรงนะคะ บนล่างเลยค่ะ ท่านผู้ชม 1331 นะคะ ก็ไม่ต้องเล่นเยอะนะคะ ท่านผู้ชมคะ ตัวเลขน้อยชุดมากๆ นะคะ
เอาแต่
เนาะคุณพี่เนาะ
อีตรังละยายอองยายอองสองมาเปีย
ใช่ แอดก็ขอสองตัวเนาะ ถ้าสามตัว สี่ตัวก็เลขจะเยอะค่ะ ก็เลยขอสองตัวนะคะ พญาบึ้งก็ให้จริงๆ ค่ะ ท่านผู้ชมคะ ก็ถ้าใครชอบก็ซื้อ ไม่ชอบก็ผ่านนะคะ ท่านผู้ชม เพราะว่าแอดก็นำเสนอเป็นเพียงแค่แนวทางก็เท่านั้นนะคะ ส่วนจะเป็นตัวเลขที่ใช่หรือไม่ใช่ก็แล้วแต่บุญวาสนานะคะ ค่ะ สุดท้ายนี้แอดก็ขอให้ FC ของช่องละออง channel ร่ำรวยถูกหวยไปกับพญาบึ้งตัวนี้นะคะ ค่ะ โชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ